สี่เหลี่ยมยัง <laughs> Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ คือนี่เช้าแล้วเหรอพี่พาจะบ่ายจะเย็นแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำสลามไมโลคิวกันค่ะ วันนี้นะสลามไมโลคิวของเราเราจะไม่ทำใหม่ เราจะเอาสลามเก่าๆมาลองทำดูค่ะ สลามที่มันดูเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอะต้องทิ้งแล้วอะหน้าตาน่าเกลียดอะไรเงี้ย จะมาทำดูว่ามันจะเป็นไมโลคิวให้เราหรือเปล่า ถ้าใครอยากดูแล้วขอกันแค่หนึ่งไลค์เท่านั้นตามดูกันเลยจ้า อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็คืออันนี้ผงไมโลเลยนะคะ ไม่ใช่ ผงโกโก้นะคะ เราก็จะมาดูตัวนมข้นหวานกันก่อนค่ะ สลามที่มันไม่น่าจะพิลมหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยขอดูหน่อย โอ้ นี่ใสเลยเป็นสีโค้กนั่นเองเห็นไหมทุกคน ใส่สลามโค้กลงไปก่อนค่ะ ว้าว โห โห สลามโค้กเดี๋ยว นี่แปะแปะ นี่เห็นปะโอ้ เป็นสี่เหลี่ยมไมโลคิวยักษ์ค่ะ และอันนี้เป็นสีอะไรคะ โอ้เป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่ เพราะว่าแอร์กบ อันนี้เป็นสีอะไรคะทุกคน สีโอวัลตินนั่นเอง เห็นไหมต้องเอาสลามสองสีนี้มาปนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เห็นไหมเวลาสลามทิ้งไว้นานๆเป็นไงคะ จิ้มฟินแบบเวอร์วังอลังการจ้า จิ้มฟินเวอร์จริงอ่ะ นี่อะ หมุนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จิ้มฟินไม่แพ้กัน สวยเนาะ สีสวยเห็นไหม มันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เหลวแล้วค่ะ แต่ว่าเราทำดีไง <laughs> มันก็เลยไม่ติดมือไง เนี่ยสลามอย่างเงี้ยกำลังเล่นมันเห็นไหมคะ เป็นสลามน้ำขุ่นบวกสลามน้ำใสค่ะ นะว่าสีของมันค่ะ ไม่สวยเหมือนเพื่อนๆเขาค่ะ เพราะว่าเนื่องจากปนหลายสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โหดู ฟินมาก และที่สำคัญนะคะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วใช่ไหม แต่ว่าไมโลคิวการที่เราจะมาปั้นให้เขาเป็นก้อนสี่เหลี่ยม เราต้องทำให้สลามอ่ะ มันแน่นกว่านี้ค่ะ แน่นๆ เพราะฉะนั้นเราจะใส่อะไรลงไปนะคะ เราติดตามให้ดีค่ะ สวยอ่ะ เนื้อดีมากค่ะ นี่นะ Papapha กลัวไม่ชัวร์ เพราะฉะนั้นเราจะเอามานิดเดียวก่อนค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่นิดเดียวประมาณนี้ หูยืดมากอ่ะ นี่มันเป็นสีกาแฟแล้วอ่ะทุกคนดูดิ เราทำไม่ได้ง่ายๆนะ สีเนี้ยให้มันออกมาเป็นสีกาแฟ เราจะใส่แป้งนะคะ แป้งข้าวโพดลงไปหนึ่งช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะไม่มี เอาช้อนชาแล้วกันค่ะ สองช้อนชานะคะนั้นนะคะ เราจะเอาสลามกับแป้งนะคะ นวดเขาให้เข้ากันค่ะ นี่ไม่เคยทำเลยนะเนี่ย เหมือนทำขนมเลยเนาะ มันจะเข้ากันได้ไหมคะ ดูมันแยกตัวเลยค่ะทุกคน ดู มีแป้งฟุ้งๆอยู่ข้างในด้วยค่ะ พอเราใส่แป้งเข้าไปเนาะ <laughs> เหมือนแป้งโรตีเลยเราก็จะเริ่มใส่ผงโกโก้ค่ะเขาก็เริ่มหนืดขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าไม่เยอะมากค่ะเห็นไหมมันยังแบบ ยังแผ่ได้อยู่นิดนึงจริงๆแล้วมันต้องแบบตึงเป๊ะดึงแล้วแบบ ดึงแล้วแบบไม่ไม่ยืดอะค่ะประมาณ feel ประมาณนี้เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะใส่ลงไปสัก สองช้อนก่อนละกันนะคะหอมโกโก้มากค่ะยืดคุมเข้าไป มือต้องดำแน่เลยทุกคน กลัวอะไรคะเจ๊พากลัวอะไรกับอีกแค่มือดำ เล่นมานักต่อนักแล้ว อย่าไปกลัวค่ะ โหพอผสมผงเหมือนแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพอเราใส่เข้าไปมันก็เหมือนเลยอ่ะคือไม่ต้องอะไรมากเห็นปะ เหมือนหืมหอมเหมือนขึ้นมาทันทีอยากจะกินโกโก้ปั่นยังไงบอกไม่ถูก แล้วทำให้สลามเนื้อตึงขึ้นมาด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั้นกันเนาะแล้วเราก็จะคลุกผงโกโก้แล้วเราก็จะมาเลี้ยงใส่จานกันค่ะไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเนาะก่อนอื่นเราต้องทำให้โกโก้ชิ้นเท่าๆกันก่อนค่ะแค่ห้าชิ้นก็พอค่ะเดี๋ยวจะเรียงลงจานไม่ได้นะ ก็ได้แบบนี้นะคะเราก็พยายามทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมค่ะเป็นกลมๆก่อน กลมๆวาง กลมๆวาง อ่าพอเขานอนลงไปใช่ไหมคะเราก็เอาผงโกโก้โรยค่ะ ก็พาจะจัดใส่จานนะคะ โดยการทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมค่ะทุกคน จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจานเขาสีขาวด้วยเนาะ ถ้าวางปุ๊บเนี่ยมันก็จะ <laughs> สี่เหลี่ยมยัง <laughs> เฮ้ยทำได้อ่ะป้าป้าเธอทำได้ เห็นไหมวางข้างๆกันเอ้ยเหมือนเลยอ่ะ ป้าจริงตัวเธอ จะทำเหมือนแบบนี้ไม่ได้นะ ดู โอ้โอ เหมือนมากอ่ะเหมือนมากเหมือนตอนที่เราทำแล้วมันยังไม่ไม่แล้วเสร็จหรือว่าทำแล้วมันแบบ ดู <laughs> เหมือนมากทุกคนดูเฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ ก็เป็นเพราะเรามีผงโกโก้ดีนั่นเองโรยอีกหน่อย <laughs> เห็นไหมมันค่อยๆนอนลงไปแล้วแต่ว่ารวมๆแล้วมันใช่อ่ะดูดิสลาม ไมโลคิวอ่ะโอ้ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะคะ คือมันไปแอบฝั่งนู้นนิดนึงอะเนาะมาเล่นค่ะ หุยจิ้มไม่ได้ จิ้มไม่มีความรู้สึก แต่มันมีความยืดเห็นไหม ยืด ยืดมาก โอ้ มันก็ขึ้นอยู่ที่เราปั้นอะป้าพาคิดว่านะ เราลองปั้นเป็นก้อนเดียวดู อ่ะ สี่เหลี่ยมก้อนเดียว แล้วก็เอาผงโกโก้โรยเลยไง มันก็จะเหมือนมาไมโครคิวยักษ์นี่ นี่ เห็นปะ ไม่รู้ล่ะ เหมือนเกินอะ คือมันก็จะค่อยๆคลายตัวค่ะ แต่ก่อนที่มันจะคลายตัวเนี่ย เราก็จะเหมือนเก็บภาพไว้ทัน เฮ้ย เหมือนบราวนี่เลยอะ ตรงนี้เหมือนบราวนี่อะ ฮะ เหมือนบราวนี่เลย นี่จิ้มไม่ได้ด้วย เพราะมันติดผงโกโก้ แต่ว่ามันมีความยืดระดับ ระดับ <laughs> ยืดมากค่ะ ดู ยืด เห็นไหมเราสามารถเอาสไลม์เก่านะคะ มาทำและมาเล่นใหม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ค่อยชอบสีเขาแล้วเนาะ ก็สามารถจะเอามาประดิษฐ์ได้เห็นไหม ว้าว อยู่ตัวเลยนะคะ โอ้ และถ้าใครอยากให้ป้าพาทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะ คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสไลม์ไมโลคิวของเรานะคะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จิ้มไม่ฟินเลยอ่ะ จิ้มไม่ฟิน เราลองเอาอันนี้มา ไมโลคิว คิว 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 ว้าว น่าเล่นไปอีก ว้าว